รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ไกลสุดไกลสุดขอบฟ้า พร้อมจะพาไปเที่ยว เราจะไปที่ตรงนั้น พร้อมจะเลือกสรรมา สุดหล้าฟ้าเขียวหนึ่งเดียวในโลก งามล้ำและมีคุณค่า
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่รายการสุดหล้าฟ้าเขียวค่ะ ในตอนที่แล้วรายการสุดหล้าฟ้าเขียวชุดมหัศจรรย์ถ้ำไทย ได้นำเสนอการสำรวจถ้ำภูผาเพชร ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของอุทยานธรณีโลกสตูล แต่เนื่องจากถ้ำภูผาเพชรมีพื้นที่กว้างใหญ่มากถึง 50 ไร่ และมีความยาว 536 เมตร แบ่งออกเป็น 6 ห้องโถงใหญ่ ซึ่งแต่ละห้องมีประติมากรรมถ้ำที่สวยงามแปลกตาจำนวนมากค่ะ จึงทำให้นำเสนอได้เพียง 2 ห้องเท่านั้น จะนำเสนอต่ออีก 4 ห้องในวันนี้นะคะ โดยเริ่มที่ห้องที่ 3 ค่ะ คือห้องโดมศิลาเพชร
เข้าใจผิดคิดว่าเป็นเหล็กไหลเหล็กไหลซึ่งอันนี้จะเป็นความเข้าใจผิดที่ทำลายถ้ำได้อย่างมากเลยนะครับ
ไหนไหนดูสิ
นี่
มันน้ำมันเนี่ย
อ๋อเหมือนอ๋อเหมือนน้ำ
อ่า
ท่านผู้ชมครับ เราเดินตามเส้นทางมาถึงปลายห้องหนึ่ง ซึ่งติดต่อกับห้องสาม ผ่านหินงอกน้ำกระเซ็นอีกกลุ่มหนึ่ง ต่อด้วยทำนบหินปูนสีขาว ส่งแสงประกายระยิบระยับ อันเกิดจากแร่แคลไซต์ ซึ่งมีหน้าผลึกเรียบคล้ายกระจก เมื่อส่องไฟไปกระทบหน้าผลึก จึงเกิดสะท้อนแสงเป็นประกายระยิบระยับ เราเดินต่อไปไม่ไกลนัก ไกด์ท้องถิ่นก็ฉายไฟไปรอบๆและบอกว่า บริเวณนี้เคยพบตุ๊กกายหรือตุ๊กแกป่า มีขนาดเล็กกว่าตุ๊กแก แต่มีนิ้วเท้าและเล็บที่แหลมยาว ไม่มีปุ่มดูด จึงไม่สามารถเกาะผนังได้เหมือนจิ้งจกและตุ๊กแกบ้าน แต่ปีนป่ายคล้ายกิ้งก่า เป็นสัตว์หายากพบในประเทศไทยไม่ต่ำกว่า 30 ชนิด
ตรงนี้เราใกล้บริเวณที่เป็นโดมศิลาเพชรนะครับซึ่งบริเวณนี้จะมีสิ่งมีชีวิตพิเศษอันหนึ่งคือตุ๊กกาซึ่งเป็น สัตว์ที่หายากที่อาจจะพบในถ้ำนี้เพราะฉะนั้น ต้องค่อยๆไปอย่างเงียบๆนะครับ
ที่ห้องผมเนี่ย
โอเคไปตรงนู้นไปตรงนี้ดีกว่ามั้ง
ไกด์มองหาอยู่สักครู่แต่ไม่พบ อาจเป็นเพราะพวกเรามากันหลายคน มีทั้งไฟฉายและสปอตไลท์หลายดวง ตุ๊กกายคงตื่นกลัวจึงไม่ปรากฏตัว ไกด์ส่องไฟฉายไปที่จุดหนึ่งห่างออกไป10 เมตรแล้วก็เดินตรงไปที่นั่น ก้มลงหยิบอะไรสักอย่างหนึ่งขึ้นมา แล้วก็เดินกลับมา พวกเรานึกว่าเป็นตุ๊กกาย แต่เมื่อไกด์แบมือออกจึงเห็นว่าเป็นหอยเจดีขนาดจิ๋ว 4-5 ตัว ไกด์บอกว่า เป็นหอยข้าวสาร เพราะมีขนาดเล็กเท่ากับเมล็ดข้าวสาร
หอยข้าวสารตัวนี้มันอาศัยอยู่ได้ตรงนี้เพราะว่ามีความชื้น แต่ตัวที่เรามานะครับบางตัวก็มีชีวิตนะครับที่เราสังเกตได้ก็คือมันจะมีจุดขาวๆใสๆอยู่ ด้านหัวนะครับมันจะสีไก่ขาวๆนี่
นี่คือมีชีวิตเหรอ
ตัวนี้มีชีวิตครับ ตัวนี้มีชีวิตครับแต่ตัวนี้มันเป็นตัวที่ตายแล้วนะครับครับนี่คือหอยข้าวสารครับ
อาจารย์ชัยพรได้ฉายไฟไปข้างหน้าท่านบอกกับเราว่า ข้างหน้าเป็นไข่มุกถ้ำ อันนี้ทำให้ ความตื่นเต้นบังเกิดกับเราแล้ว เราอยากเห็นกันทันทีเลย เพราะไม่ได้พบกับ ไข่มุกถ้ำมาค่อนข้างจะนานแล้ว แล้วก็ไม่คิดเลยว่า จะมาพบที่นี่อีก ที่เนี่ยมีไข่มุกถ้ำจำนวนมากกระจายอยู่ในแอ่งน้ำตื้นๆหลายแอ่ง
เนี่ยตรงเนี้ยเป็นไข่มุกถ้ำ
ขอเล่าให้ฟังถึงการเกิดไข่มุกถ้ำ จากกรวด หรือ เม็ดทรายเล็กๆในแอ่งน้ำตื้นๆในถ้ำถูกแร่แคลไซต์ในน้ำมาเกาะรวมตัวและ ถูกกระแสน้ำพัดกลิ้งไปมารอบทิศทางจนกลายเป็นก้อนเล็กๆหลายขนาด เราสามารถพบตามถ้ำใน 39 ประเทศ รวมทั้งประเทศไทยของเราด้วยครับ ในที่สุดเราก็มาถึงจุดศูนย์กลางของห้องที่ 3 นั่นคือห้องโดมศิลาเพชร ซึ่งเป็นห้องโถงขนาดใหญ่ เด่นตะการตามากนั่นคือ กลางห้องเนี่ยคือโดมศิลาเพชรที่เป็นหินงอก สีแดงขนาดใหญ่มากๆปกคลุมด้วยแร่เหล็ก ลักษณะเหมือนหินน้ำไหล เจ้าโดมศิลาเพชรเนี่ยเขาเป็นหินเป็นนะครับ เพราะ ก็ยังมีน้ำหยดจากเพดานถ้ำ หยดลงมาที่แท่งหินตลอดเวลา เมื่อแสงสว่าง ไปโดนกระทบกับตัวโดมก็จะเกิดประกายระยับ เหมือนประกายเพชร ตั้งอยู่ใกล้ๆ โดมศิลาเพชรมีหินงอกแท่งใหญ่ประกอบไปด้วยหินน้ำไหลหลายหลายแท่ง แท่งใหญ่ๆทั้งนั้นเลย ก่อตัวเป็นหลั่นๆขึ้นไป ซึ่งยอดบนสุด มีหินงอกลักษณะเหมือนเจดีย์ ตั้งตระหง่านอยู่เลยครับ
ไม่เคยเห็น ยากเย็นก็ไม่หวั่น เราจะไปที่ตรงนั้น พร้อมจะเลือกสรรมา สุดหล้าฟ้าเขียวหนึ่งเดียวในโลก งามล้ำและมีคุณค่า ไกลสุดไกลสุดขอบฟ้า พร้อมจะพาไปเที่ยว
ห้องนี้เป็นห้องพิเศษมากที่ปกติแล้วก็ไม่ให้นักท่องเที่ยวเข้า ที่มันไหลออกมาอย่างเงี้ยมันเกิดจากการละลายของเจ้าตัวนี้แร่แมงกานีสนะครับ แล้วก็ไหลมาตามท่อ ซึ่งเนี่ย บางทีมันจะเคลือบเราจะเรียกว่า solution tube หรือท่อที่เกิดจากการละลาย จากนั้นภายหลังจะมีสารหินปูนมาเคลือบทีนึงก่อน แล้วก็หลังจากนั้นก็มีแร่แมงกานีสมาเคลือบเนี่ยซึ่งมันทำให้บางคน เข้าใจผิดคิดว่าเป็น ไอ้หินเหล็กไหลซึ่งอันนี้จะเป็นความเข้าใจผิดที่ ทำลายถ้ำได้อย่างมากเลยนะครับ
เราได้เดินออกจากห้อง3ขึ้นไปบนทางเดินไปบริเวณห้องที่4นะคะ มุ่งหน้าไปยังห้องที่5ที่ปลายถ้ำเป็นระยะทางราว150เมตร ไกด์บอกเราว่าจะพบลานเพลิง ซึ่งเป็นชื่อของห้องนี้ค่ะ จะเป็นทำนบหินปูนขนาดใหญ่มีลักษณะคล้ายเขื่อนอยู่กึ่งกลางของทางเดินค่ะ ระหว่างทางก็จะพบประติมากรรมถ้ำลักษณะต่างๆ พูดจบไกด์ก็ชี้ไปยังหินงอกแท่งหนึ่งสูงราว1เมตร ด้านบนมีลักษณะเหมือนอ่างตื้นขนาดเล็ก เมื่อเข้าไปดูใกล้ๆก็เห็นน้ำอยู่เต็มอ่าง เป็นน้ำหยดลงมาจากเพดานถ้ำค่ะ จึงเรียกอ่างนี้ว่าอ่างน้ำมนต์เพื่อเป็นสิริมงคล อาจารย์ชัยพรเสริมว่า ความถี่และความแรงของหยดน้ำจากเพดานถ้ำที่สูงทำให้ยอดแท่งหินงอกนี้กลายเป็นอ่างขึ้นมา
ยังมีน้ำที่หยดลงมานะครับ ทุกวันนะครับ ตรงนี้ยังหยดอยู่นะครับหยดให้เห็นอยู่ตลอดนะครับ แล้วก็เลยเห็นว่าจะมีน้ำอยู่ด้านในอ่างนี้ด้วยเขาเรียกอ่างน้ำมนต์
หินงอกแท่งนี้ตั้งอยู่บนพื้นถ้ำบรรพกาลหรือพื้นถ้ำดั้งเดิม ไกด์บอกว่าน้ำที่หยดลงมานั้นถูกเรียกว่าน้ำหยดดาวตก เหมือนดวงดาวตกมาจากฟ้า
นี่
และบอกให้เนเจอร์แบมือคอยรับน้ำหยดดาวตกค่ะ
อยู่แล้วใช่ไหม ตัวนี้นั่นมาแล้วสอง นั่นมาแล้วมาแล้ว นี่
ใกล้ๆกันนั้นก็มีประติมากรรมถ้ำอีกแท่งหนึ่ง เป็นหินงอกที่มีลักษณะเหมือนปะการังเขากวางใต้ทะเล อาจารย์ชัยพรอธิบายว่านั่นคืออาราโกไนต์ เป็นผลึกของแร่แคลเซียมคาร์บอเนต เราเดินมาได้เกือบครึ่งทางก็นั่งพักค่ะ คุณพ่อพูดคุยกับเนเจอร์และเป้
เก่ง ดี คณะของเป้เดินมาล่วงหน้าเนี่ยเจออะไรบ้าง
ก็รีบมุ่งหน้ามาตรงนี้ก่อนเลยค่ะ เพราะว่าเห็นเขาบอกว่ามีจะมาตามหาตุ๊กกายค่ะ แต่ก็ยังไม่ได้พบนะคะ <laughs> คุณพ่อได้พบอะไรบ้างคะ
พ่อพบ ที่น่าสนใจคือหนึ่งไข่ดาวถ้ำ เกือบ20 ฟองก็ถ่ายไปกันได้ แล้วพอเดินต่อมาก็เจอไข่มุกถ้ำ
ค่ะ
ที่นี่ก็แยะแต่ว่าเล็ก
เล็ก
ไม่เหมือนกับที่เราเจอที่ถ้ำผายาวที่เชียงราย
ค่ะ
อันนั้น ลูกใหญ่แต่ก็ถือว่าดีเพราะหลังจากนั้นไม่ค่อยได้พบ
ค่ะ
ก็ได้มาพบที่นี่
เป้ก็เสียดายมากเลยค่ะที่เนี่ยยังไม่ได้พบตุ๊กกายเลยค่ะ เพราะว่าเป็นสัตว์ที่หายากในถ้ำของทางภาคใต้เนี่ยค่ะ แต่ว่าเราก็ยังมีโอกาสอาจจะได้พบอีกหลายถ้ำนะคะที่เราจะไป
ก็ไม่แน่นะเพราะว่าถ้ำนี้เราเพิ่งมาได้ครึ่งทางนะ
ใช่ค่ะ
<laughs> ต้องไปอีกครึ่งทางเพราะฉะนั้นก็ไม่แน่ของนี้อาจจะได้พบก็ได้นะฮะ
ค่ะ แล้วคุณพ่อก็ลุกขึ้นไปถ่ายภาพเสาหิน รูปทรงคนโทสีแดง เห็นชัดเจนเพราะมีแร่เหล็กปะปนอยู่มากค่ะ สวยงามแปลกตาจริงๆค่ะ ดังรูปที่นำมาให้ชม ในที่สุดเราก็เดินมาถึงจุดเด่นซึ่งเป็นที่มาของชื่อห้อง คือลานเพลิน เป็นลานกว้าง มีทำนบหินปูนวางทอดลงมาเป็นหลั่นๆ เมื่อมองดูแล้วทำให้จินตนาการได้ว่าเหมือนจัดที่นั่งดูคอนเสิร์ตค่ะ ไกด์บอกให้หันไปดูประติมากรรมถ้ำอีกแท่งหนึ่งอยู่ตรงข้ามลานเพลิน แล้วจินตนาการดูซิว่าเหมือนอะไร พวกเราก็ทำตามนะคะ ซึ่งเป้ตอบได้ทันทีเลยค่ะว่าเป็นหมีโพล่า เพราะว่ารูปร่างลักษณะดูเหมือนหมีโพล่ากำลังเดินอยู่มากที่สุดค่ะ เนื่องจากเคยเห็นหมีโพล่าตัวจริงเมื่อครั้งไปถ่ายทำรายการที่ขั้วโลกเหนือมานะคะ ถึงแม้หินงอกแท่งนี้จะไม่เป็นสีขาวก็ตาม
ตรงนี้ก็คือหินน้ำไหลหรือ flowstone นะครับอันหนึ่ง ซึ่งมันมีการเริ่มมีการผุพังจนกระทั่ง รูปร่างมันคล้ายกับหมี ขั้วโลกนะครับพวกนี้ครับ
เมื่อเดินต่อไปก็พบทำนบหินปูน อีกกลุ่มหนึ่งทอดตัวเป็นหลั่นๆลงมา แต่ดูเป็นน้ำตกมากกว่าลานคอนเสิร์ตนะคะ และอยู่ติดกับหินถล่มก้อนใหญ่ก้อนหนึ่ง ซึ่งถล่มลงมาจากเพดานถ้ำนานมาแล้วค่ะ ยังมีหินก้อนใหญ่อีกก้อนหนึ่งดูน่าสนใจ ซึ่งอาจารย์ชัยพรบอกว่าเป็นเนื้อในของหินน้ำไหลที่แห้งแล้ว แตกออกมาให้เห็นเนื้อในอย่างชัดเจนค่ะ
มันจะเคลือบทีละชั้นทีละชั้นบางๆนะสะสมตัวนับเป็นหมื่นปีเลย แต่ที่เราเห็นนี่นะครับ เนื่องจากมันเป็นถ้ำเก่า มันก็เริ่มแห้งนะครับการสูญเสียน้ำต่างๆ มันก็เริ่มผุพังมาจนกระทั่งเปิดเผยให้เห็นไส้ในมัน นะอันนี้คือไส้ในในอดีตที่มันเกิดขึ้นว่ารูปร่างเป็นอย่างไรนะครับ
ท่านผู้ชมครับ เราเดินมาเกือบสุดปลายถ้ำ ซึ่งเป็นที่ตั้งของห้องห้า คือห้องลานแสงมรกต ซึ่งจุดเด่นอยู่ที่แท่งหินก้อนใหญ่ ซึ่งถล่มลงมาจากเพดานถ้ำ เมื่อมีแสงแดดส่องผ่านช่องแตกขนาดใหญ่ของผนังถ้ำมากระทบกับหินก้อนนั้นทำให้ดูเป็นสีเขียวมรกต ซึ่งเป็นที่มาของชื่อห้อง ทางอุทยานธรณีโลกสตูล ได้ทำคอกไม้ล้อมหินก้อนนั้นไว้ เพื่อป้องกันไม่ให้นักท่องเที่ยวขึ้นไปปีนป่าย
แล้วที่อยู่ตรงกลาง เป็นเรื่องมันคือก้อนหินถล่มได้แสงได้รับแสงและความชื้นสูง มันก็เลยพวกมีพวกไลเคนอะไรขึ้นมา พวกสาหร่ายขึ้นมาก็เลยเขียวเป็น มรกตเลย ตรงกลางนี่แหละครับ
อันนี้นะครับผมเห็นด้วยเลยเป็นไฮไลท์ของที่นี่มากและสวยจริงๆใครมาที่เนี่ย อดถ่ายรูปกับที่นี่ไม่ได้เลยถ้ายิ่งช่วงที่แสงอาทิตย์ได้เข้ามาเป็นลำเนี่ย สวยมากๆไปลองค้นหาดูได้ตรงเนี้ยจุดไฮไลท์ของถ้ำนี่เลย
ไกลสุดไกลสุดขอบฟ้า พร้อมจะพาไปเที่ยว ไกลสุดไกลสุดล่าฟ้าเขียว เราไปเที่ยวด้วยกัน ตรงที่ใครไม่เคยเห็น ยากเย็นก็ไม่หวั่น เราจะไปที่ตรงนั้น พร้อมจะเลือกสรรมา สุดหล้าฟ้าเขียวหนึ่งเดียวในโลก งามล้ำและมีคุณ ไกลสุดไกลสุดขอบฟ้า พร้อมจะพาไปเที่ยว
เมื่อเราถ่ายภาพ ห้องลานแสงมรกตกันพอแล้ว ไกด์ก็นำเรา เดินไปยังห้องสุดท้ายของถ้ำภูผาเพชร คือห้อง6ห้องพญานาคพัน ผ่านทำนบหินปูน ขนาดกลาง แท่งหนึ่ง และหินย้อยหลายรูปทรง และม่านหินย้อยห้อยลงมาจากเพดานถ้ำ ซึ่งถ้ำในช่วงนั้นไม่สูงมากนัก
เราเดินผ่านเสาหินขนาดเล็กและไม่สูงมาก ผมขอใช้จินตนาการตั้งชื่อเสาหินแท่งนี้ ว่าเสาหินประเทศไทย เพราะดูเหมือนแผนที่ประเทศไทยและด้านล่างของเสาหินก็คือภาคใต้ของไทย ในสุดของถ้ำ แค่ชื่อของห้องว่าห้องพญานาคพัน ก็เรียกความสนใจค่อนข้างมาก ท่านอาจารย์ชัยพรนำเราเข้าไปดูรอยระดับน้ำในอดีต เป็นแนวยาวล้อมหินน้ำไหลกลุ่มหนึ่ง ซึ่งจินตนาการได้ว่าเป็นลำตัวของพญานาค พันรอบหินน้ำไหล ซึ่งเป็นที่มาของชื่อห้องนี้นะครับ
ลักษณะแบบนี้มันเหมือนกับเวลาเราขุดสระ ดินนะ แล้วจะเห็นว่าร่องรอยแต่ละฤดูกาลจะมี น้ำ ระดับน้ำค่าน้ำอยู่ อันนั้นค่าน้ำอาจจะเป็น ปีต่อปีแต่อันนี้จะเป็นหลายๆปีนะครับสิ่งที่เกิดขึ้น สมัยก่อนนะ เป็นช่วงที่มันมีความอุดมสมบูรณ์ในเรื่องของน้ำท่ามากครับช่วงนั้นน้ำจะเยอะหลังคาถ้ำจะหนากว่านี้เยอะเลย มันทำให้สามารถที่จะละลายสารหินปูนมาจนกระทั่งก่อเป็นหินงอกหินย้อยขนาดใหญ่เอาหินขนาดยักษ์ที่ข้างหน้า รวมทั้งอ่างจากุซี่ <laughs> ตรงนี้ขนาดยักษ์มากเลยนะ
ไฟทุกดวงนะครับทุกชนิดไฟทุกชนิดทุกดวงต้องดับครับเพราะว่าเราจะพิสูจน์ความมืดกันในตอนนี้นะครับ
พร้อมไหมครับ
พร้อม
1 2 3เราจะดับไฟนะครับ
นะครับ
ดับไฟกล้องด้วยครับไฟกล้อง
ทุกอย่างนะครับโอเคนะครับ
มันจะได้ เพราะว่าตัวนี้คือผมจะบอกว่ามันเวลาไต่ออกมาพับเราจะเห็นว่าเหมือนมันมีน้ำขังอยู่จริง
ไหนดูสิ
ๆนี่
อ๋อเหมือนอ๋อเหมือนน้ำ
จริงๆตรงนี้ชาวบ้านจะเรียกว่าสลังมังกร นะจริงๆมันคือการเกิด น้ำ ไหลจาก หินน้ำไหลจากด้านบนลงมาในแนวนี้นะครับส่วนหนึ่ง แล้วก็อีกส่วนหนึ่งเนื่องจาก slope มันเอียงมานู้นน้ำก็จะไหลทางนี้ด้วยจึงมีการกัดเซาะสองทาง ที่ตัดกัน ประกอบกับพื้นมันจะมี ดินเหนียวปนด้วยเวลาที่มันหดตัวจะหดตัวเท่าๆกัน หลังจากนั้นเวลาที่คนเดินผ่านมันก็จะทำให้เกิดความมนขึ้นมา
เมื่อสำรวจห้อง6เสร็จแล้ว เราก็เดินตามทางเดินกลับมายังทางเข้าถ้ำค่ะระหว่างทางไกด์นำเราแวะจุดหนึ่งแล้วฉายไฟขึ้นไปที่เพดานถ้ำให้เห็นภาพหนึ่งค่ะ เกิดจากรอยน้ำซึมตามรอยแตกของเพดานถ้ำ ปรากฏเป็นภาพที่มหัศจรรย์ยิ่งเพราะคือภาพที่พวกเราและคนไทยทั้งประเทศเห็นกันชินตา ซึ่งไกด์บอกย้ำว่าเป็นภาพในหลวงรัชกาลที่ 9 ทรงลูบศีรษะคุณทองแดงค่ะ นี่คือมหัศจรรย์ถ้ำไทยค่ะ
เป็นรูปร่างลักษณะเหมือนกับรูปในหลวงตอนที่ รับดอกไม้หรือว่ารูปหัวคุณทองแดงนะครับ
เวลาของรายการใกล้จะหมดลงแล้วนะคะในตอนต่อไปรายการสุดหล้าฟ้าเขียวชุดมหัศจรรย์ถ้ำไทยจะนำเสนอถ้ำเจ็ดคดซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของอุทยานธรณีโลกสตูล ที่แตกต่างจากถ้ำอื่นที่นำชมมาแล้วก็คือเราจะต้องนั่งเรือคายักพายเข้าไปชมความสวยงามของประติมากรรมถ้ำภายในถ้ำค่ะ เชิญติดตามชมนะคะ
ท่านผู้ชมครับ ทีมงานของสุดหล้าฟ้าเขียวชุดมหัศจรรย์ถ้ำไทย ก็ได้นำท่านผู้ชม ไปชมถ้ำภูผาเพชร ซึ่งท่านก็เห็นแล้วว่าสวยงามมากจริงๆ ขนาดพวกเราซึ่งไปทำงานได้พบเห็นมาหลายถ้ำ ก็ประทับใจกับถ้ำภูผาเพชรนี่มากครับ เนื่องจากเวลาหมดลงแล้ว ผมกับทีมงานจะต้องขอลาไปก่อนนะครับ แต่ว่าก่อนจะจบรายการ เชิญรับชมบันทึกไทยเบฟตอน รางวัลชนะเลิศโครงการศิลปกรรมช้างเผือกครั้งที่10ครับ
ขอขอบคุณไทยเบฟและโครงการศิลปกรรมช้างเผือกค่ะ ที่เปิดโอกาสให้ศิลปินรุ่นใหม่ได้ส่งผลงานเข้ามา แล้วให้ศิลปินได้พัฒนาฝีมือตัวเอง แล้วก็ขอให้ไทยเบฟจัดโครงการดีๆแบบนี้ต่อไปนะคะ รางวัลที่ได้รับเป็นรางวัลชนะเลิศค่ะ ผลงานชื่อสุขสมเดิมค่ะ บังเอิญเราไปเดินทางไปเที่ยวที่ทางเหนือ แล้วก็เราไปเจอ วิถีชีวิต บนภูเขา มันเป็นเมืองที่เราแบบรู้สึกว่ามันน่าจะเป็นเมืองในฝันของเราได้นะ เราก็เลยตีโจทย์เนี้ยขึ้นมาเป็นในหัวข้อในฝันค่ะ เทคนิคที่รู้สึกว่าเป็นจุดที่ยากที่สุดคือตรงหน้าบันของวัดค่ะ ที่มันเป็นโซนสามเหลี่ยม ตรงแต่ละจุดอะมันก็จะแบบว่าแทรกสีแทรกอะไรอย่างเงี้ยต่างๆกันหลังคาบ้านในแต่ละหลังก็คือไม่เหมือนกัน ทั้งภูเขาทั้งความละเอียดของฟ้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทำได้ยังไงให้ออกมาเป็นท้องฟ้า
ไทยเบฟอยู่กับคุณทุกช่วงเวลา
ท่านผู้ชมครับ เวลาของรายการได้หมดลงแล้ว แต่ก่อนที่จะจากกัน ผมกับทีมงานต้องขอขอบคุณ บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน และบริษัทไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน ที่ได้เอื้อเฟื้อสนับสนุนรายการสุดหล้าฟ้าเขียวของเรามาตลอดครับ วันนี้ขอลาก่อนนะครับ สวัสดีครับ
ไกลสุดไกลสุดขอบฟ้า พร้อมจะพาไปเที่ยว ไกลสุดไกลสุดล่าฟ้าเขียว เราไปเที่ยวด้วยกัน
ชื่อก็น่าสนใจแล้วนะคะ เดี๋ยวไปติดตามชมกันค่ะว่ามีอะไรบ้าง
เคยเห็น ยากเย็นก็ไม่หวั่น เราจะไปที่ตรงนั้น พร้อมจะเลือกสรรมา สุดหล้าฟ้าเขียวหนึ่งเดียวในโลก งามล้ำและมีคุณค่า